สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับ MadamCake อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ MadamCake ทำนี้ค่ะ เค้กสตรอเบอรี่แต่ว่าข้างในไม่ใช่ไส้สตรอเบอรี่แต่เป็นไส้ banana นะคะก็เป็นอัลมอนด์นะคะก็เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะก็แบบว่า <laughs> ดอกพอเถอะ ก็นี่ก็ทำเค้กวันเกิดให้หลานสะใภ้นะคะวันนี้นะคะ ดูดูดูเลิศไหมเลิศไหม เลิศจริงอะไรจริงนะจ๊ะจุดนี้นะจ๊ะก็ ตอนเปิดคลิปมาก็ต้องแบบว่ามาพบกับ MadamCake อีกแล้ววันนี้อะไรอย่างนี้เพราะวันนี้ทำเค้กจริงอะไรจริงนะจ๊ะก็คือ เรื่องของเรื่องวันนี้จะเป็นงานวันเกิดลูอิซ่าก็คือเป็นหลานสะใภ้คือโมเมว่าเขาเป็นหลานสะใภ้ตัวเองนั่นแหละคือจองไว้ให้หลานกระชายที่เมืองไทยนะจ๊ะ ก็คือว่าเขามาเชิญมาชวนมาไปงานวันเกิดเขาอะไรอย่างนี้แล้วพ่อเขาก็แบบว่าอยากจะออเดอร์เค้กให้ลูกสาวเขาเราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคปะโอเคปะก็เลิศอะสวยอะ นะก็หน้านี้ไม่ใช่หน้าสตรอเบอรี่แต่ว่าคนสตรอเบอรี่อย่างฉันก็ต้องหาได้อยู่แล้วล่ะเป็นธรรมดานะโอเคก็มาอัปเดตเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วดูนะจ๊ะโอเคก็ไปก่อนนะปีโบย